วงการสายฟรีมันอยู่ได้ แต่ถ้ารู้สึกมันเริ่มอยู่ไม่ง่าย ทักหาเจน้ำนะครับ เจน้ำการค้าไม่ว่าคุณจะเติมแพ็คเล็ก แพ็คใหญ่ เติมมาก เติมน้อย เจน้ำรับจบให้ทุก Order เปิดบริการทุกวัน เติมไวมาก ทุกเกม ไม่เงียบ ไม่หาย เติมกับเจน้ำได้ของแน่นอน ขั้นตอนการเติมไม่ยุ่งยาก ใช้แค่ UID ไม่ต้องเข้าเกม ไม่ต้องล็อกอิน สบายๆ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ถ้าคุณไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงคุยกับผมได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากเติมเงินเข้าเกมแบบง่ายๆ ได้ของแน่ๆ ไปคุยกับเจน้ำได้เลย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ มาเอาแล้วเอาเลย 3 4 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ ในวันที่ 24 เดือน 1 นะครับ โอเค ตามหน้าปกคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ที่ว่าOrc Archer ม่วงใช่ไหมครับ กับสายสกิลนะ ตอนนั้นก็ ผมก็ test มาเป็นว่า Orc Archer ม่วงเนี่ยแรงกว่านะครับ แรงกว่าพอสมควรเลย แต่ทีเนี้ยก็มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่า ผมนี่ยังใช้สกิลสายสกิลไม่ครบเลยนะฮะ มันตอนนั้นมันต้องกดมือใช่ไหมคือตอนนั้นมันต้องมีสกิล Wild Fury ที่มันต้องกดมือเพื่อเล่นนะครับ กับรองรับกับสกิล buff ที่สายสกิลมีในคลาส3นะ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ใช้ ผมไปใช้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยแบบว่ามันทำให้มันรีด damage ได้ไม่เต็มที่นะครับ แต่ตอนเนี้ยคือผมไปลอง test มาแล้วนะครับ ซึ่ง damage มันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากๆนะครับ และ รู้สึกว่า patch ที่อัพเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องกดมือแล้วนะ เราแค่ set skill เอาไว้ มันก็จะใช้งานแบบ automatic ให้เราเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา เป็นคลิปแก้งานแก้แล้วกันนะครับ จะมา test ให้ดูอีกรอบนึงนะครับว่า สาย ADL Orc Archer ม่วงนะครับ vs สายสกิลนะครับ แท้จริงแล้วอันไหนมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเซต ADL ที่ผมจะใช้นะครับเพื่อนๆก็อย่างแรกเลยสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมก็จะต้องใช้เป็นน้องโซฮีนะครับ เพราะว่า ผมใช้ rune นะครับ อันนึงนะครับ อันนี้นะครับ Rising Bloodlust เนี่ยที่มันจะทำให้เราเสียเลือดนะครับ เพื่อแลกกับความแรง และการที่เราใส่โซฮีเนี่ยก็จะทำให้มันชดเชยหักล้างกันไปตรงนั้นเราก็จะไม่เสียเลือดนะครับ พร้อมกับการ์ด Orc Archer ม่วงนะครับ ใบเดิมนะฮะยังไม่มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังเป็นใบเดิมอยู่นะครับ พร้อมกับประดับ1รูนะครับ ที่ยังหาอีกรูนึงไม่ได้นะฮะจะได้มันก็ไม่ได้สักทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเซตรอบนี้ขอ test เป็นหุ่นฟางแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า damage ที่ได้เนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับสำหรับรอบแรกนะปะ โอเคครับเพื่อนๆ damage ที่ได้นะครับสำหรับรอบแรกนะครับก็ ADL ออกม่วงนะครับอยู่ที่ 936,217,300 ก็ตีเป็น 930 M แล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคก็ถือว่าแรงนะฮะแรงนะฮะแรงกว่ารอบที่แล้วอาจจะเป็นเพราะผมทำของอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสาย skill กันดีกว่าโอเคว่ามันจะขนาดไหนนะครับปะ สำหรับสาย skill นะครับตอนนี้ผมก็เซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เปลี่ยน Orc Archer ออกนะครับใส่เป็นโอบารอนเช่นเคยนะครับใส่เป็นโอบารอนแทนนะครับแล้วก็ เซตการ์ดเซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือหุ่นฟางเนี่ยมันจะเป็นอันนี้นะขนาดกลางแล้วก็เผ่าสัตว์ใช่ไหมครับผมก็เปลี่ยนการ์ดโน่นนี่นั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ skill ที่บอกนะครับโอเคตอนนั้นเนี่ยที่ผมไม่ได้ใช้ก็คือ skill นี้นะครับ Wild Fury อันนี้นะครับผมใช้เป็นแค่ 2 อันนี้เอง Snipping Shot แล้วก็ Arrow Storm ใช่ไหม Arrow Storm นะครับโอเคซึ่งน่าจะก่อนหน้านั้นที่จะอัพ patch ล่าสุดเนี่ยนะครับ skill เนี้ยนะครับ skill เนี้ยมันต้องกดมือนะครับมันถึงจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดคือปล่อย auto มันก็ได้แหละเพราะว่ามันจะทำ combo กับ skill นี้ skill ชื่อว่า Elusive Y นะครับ Elusive Wind Wind หรือ Y อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเพราะว่าถ้า skill นี้ติดปุ๊บนะครับ skill เนี้ยจะไม่มี cooldown คือจะสามารถยิงรัวเลยซึ่งผมนั่งนับดูแล้วก็ทั้งหมด 8 ครั้งนะครับที่ผมทำได้ไม่รู้ว่าตัวละครของเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับจะเหมือนกันไหมแต่ตัวละครผมก็ ถ้าติดเปิดใช้สถานะนี้เมื่อไหร่นะครับก็จะยิง Wild Fury อันเนี้ยต่อเนื่องทันที 8 ครั้งแบบไม่มี cooldown เลยนะครับก็เรียกว่าโหดจัดๆเลยนะฮะเป็น skill พระเอกเลยก็ว่าได้ทีเนี้ย อาจจะติดตรงที่ว่าเราอ่ะจะใส่ skill ได้ไม่ครบคือเวลาเราเรียกหมาเราจะได้ damage เพิ่มใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะเล่นละกันก็เอาหมาออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็กดมือเอานะครับอย่างนี้นะโอเคแล้วเราก็คอยดูหมาถ้าหมาเราตายเราค่อยกดเรียกใหม่นะครับส่วนอันอื่นๆที่มันเป็น buff จำเป็นเนี่ยนะครับก็ใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับแต่ว่านี่อย่างนี้เลยนะครับเซตอย่างนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะครับว่าอันเนี้ยเป็นฉบับปรับปรุงมันจะสักเท่าไหร่เชียวADL เมื่อกี้900ใช่ไหม930เดี๋ยวมาดูสาย skill กันนะครับเพื่อนๆป่ะ เอาละครับเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นนะครับสาย skill เนี่ยทำ damage ได้ถึง 1,558 ล้านเลยนะ ก็เดี๋ยวหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนโอเค <laughs> ถือว่าทดสอบรอบที่แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่า ผมทำให้ ADL ชนะสาย skill นะครับแต่นี้ก็ลองมาเปลี่ยนตามที่เพื่อนๆทักท้วงมาแนะนำมานะครับก็ปรากฏว่าสาย skill เนี่ยมันก็ยัง โอเคเลยนะฮะเป็นตัวผมเองนะครับที่ผิดพลาดไปนะตอนนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลผิดๆกับเพื่อนๆไปนะครับทีนี้มา สรุปตรงนี้เลยละกันเราไม่ต้อง test กันหลายครั้งละเราดูแค่นี้เราก็รู้แล้วนะครับจะกี่รอบมันก็น่าจะจบเหมือนเดิมนะครับ สาย skill นะครับทำ damage ได้แรงมากกว่าจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวลนะครับที่ว่องไวกว่านะฮะหรือการล่าบอสหรือการทำบอส content หรืออะไรประมาณนี้นะครับก็คือ เราจะขอไม่พูดถึง การเอาไปเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นในตอนนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า sniper ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับมันเล่นง่ายนะครับแล้วก็มันกากง่ายด้วยตอนนี้นะครับมันกากที่สุดเลยนะฮะก็เอาไว้ เป็นแนวทางละกันให้เพื่อนๆที่ยังรักใน sniper ยังรักใน Ranger อยู่นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางละกันนะครับส่วนคลิปเก่าๆนะครับในการเล่นหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองไปหาดูในchannel ของผมได้นะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อนดีกว่า แล้วถ้าถามว่าแล้ว ADL ล่ะมันยังน่าเล่นอยู่ไหมในจริงๆแล้ว ADL นะครับในการเล่นอย่างเนี้ยผมก็คิดว่า ถ้ามันใส่ skill มันโหดขนาดนี้นะครับในชีวิตประจำวันทั้งการล่าบอสหรือว่าการ ทำ content หรืออะไรต่างๆนะครับที่ไม่ใช่การฟาร์มนะครับสาย skill เนี่ย number one นะครับแต่ทีเนี้ยบางครั้งนะครับที่เราไปฟาร์มในบางที่นะครับอย่างเช่นตัววัดก้านะครับผมเอาไปฟาร์มหาการ์ด Hydra นะครับก็ผมลองแล้วนะครับระหว่างสาย skill นะครับกับ ADL นะครับสาย skill เนี่ยจะยิงได้2กองนะครับเพื่อนๆส่วนสาย ADL เนี่ยจะยิงได้3กองนะคือมันอาจจะเป็นด้วย action ของมันนะครับที่ พอใส่ skill เนี่ยมันจะต้องมีการง้างนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันพออีกมอนอีกตัวหนึ่งมันก็เกิดพอดีนะครับ ก็แต่ถ้าใส่ ADL เนี่ยก็คือมันยิงไปเลยเขายิงไปเลยเขาไม่ต้องมี action อะไรมากมายมันก็เลยอาจจะทำให้เก็บมอนได้ถ้านับเป็นกองนะก็มากกว่านะครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่า สถานการณ์ของเพื่อนๆในปัจจุบันแล้วกันนะครับว่า เพื่อนๆใช้ไปทำอะไรแบบไหนนะครับแต่ถามว่าผมยังเล่น ADL ไหมบางทีผมเบื่อใส่ skill นะครับ ไปล่าบอสแบบที่เราคิดว่ายังไงเราก็ได้ MVP แน่ๆเนี่ยผมก็ ใช้ ADL เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใช้สายสกิลนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสรุปคลิปแก้อันนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ผมก็มีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเจน้ำการค้ามากๆเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะ ลาออกจากการเป็นสายฟรี แต่ก็ยังไม่รู้จะเติมเว็บไหนดีนะครับ ก็ลองให้โอกาสเจน้ำการค้านะครับ เพราะว่าลองดูนะครับ เติมเร็ว เติมง่าย เติมไวนะครับ แล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับ วัดก้าก็จะมาสุ่มกาชาให้เพื่อนๆดูนะครับ กาชาแบบเติมเงินเลยนะจ๊ะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูยอด rebate ของวัดก้าหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ยังเป็นเธอนะครับ นี่ครับ ยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับนะ ก็คิดว่าสักวันหนึ่งจะทำตามสัญญาที่ลั่นเอาไว้นะครับ ว่าถ้ามีสปอนเข้ามาเมื่อไหร่ ก็จะเลิกเป็นสายฟรีนะครับ เดี๋ยวจัดบาโฟมาให้ดูสักตัวหนึ่งละกัน <laughs> โอเคนะ ประมาณนี้อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเงินนะครับ นึกถึงเจน้ำการค้านะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับเพื่อนๆ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละ